สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ เราจะมาดูช่างพงเชื่อมเหล็กนะครับ FC เชื่อมเสา เชื่อมไปเรื่อยๆครับ เสาต้นที่จะกั้นห้องใช่ปะ ช่างพง
ใช่ เสาตัวจะกั้นห้อง
ทั้งหมดสองเสาเนาะ เชื่อมใกล้จะเสร็จแล้วก็เอาไปตั้งนะครับ FC ตั้งใส่แล้วก็เชื่อมต่อ ส่วนข้างในเชื่อมไปอยู่ครับ นู่น ทางโน้นครับ เสร็จแล้ว เอ้า แล้วมันตรงกลางเหรอ นะครับ ดู
เอายัง
ลุง ลุง เดี๋ยวลุง ลุงก่อน
เอายัง
นี่จกเรา จกเรา
ระดับ
ลอย
ต้องวัดไหม เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยววัดตัวล่างอยู่
คานล้าง
เดี๋ยว คิดแล้ว คิดแล้ว
เดี๋ยวตัดก่อน
กลางหรือยัง
เอาเชื่อมข้างหนึ่งก่อน จะวัดระดับ เอาวัดระดับข้างๆมัน เอาโชค วัดระดับข้างๆมัน เดี๋ยวให้เชื่อมตัวหนึ่งก่อน
ช่างเลย จะเชื่อมหัวเสาแล้วครับ
ตัวนี้มันไม่ถึงก็ยกขึ้นอย่างนี้ได้ นี่ยกขึ้นอย่างนี้
โอ้ โอ้ เดี๋ยวเลย
ลองปีนไว้ตรงนี้ดีกว่า
จะได้ถึง ไม่ลุกนี่ไง ลุกนี่
แล้วไหนเห็นหมดอ่ะ
ส่วนเอสไนก็เชื่อม เชื่อมอยู่ครับ FC นายปวดตาไหม อย่าร้องไห้นะ เชื่อมไป
เด้ เบียร์เลย
เอา
โอ้ นี่เนาะ
เอาวัดระดับมึงดู ได้ไหม จะได้เชื่อมติดหมดเลย
วัดระดับน้ำ
ตรงไหนอีก เดี๋ยวยกให้
ติดถังเลย
ทั้งมือทั้งเท้าช่วยกัน
ยังมีอาวุธ มาเลย เดี๋ยว
โอเคนะ
ได้
จัดเลย
โอเคครับ
บาทตรง ส้มไม่เยอะแยะ กินเลย
ตรงเป๊ะเลย
ว่า
ร้อนเนาะ ตรงเนี้ย
อันนี้จะเป็นเสาที่กั้นระหว่างระเบียงกับห้องนอนนะครับผมเนาะ เดี๋ยวนะครับ
เสากั้นห้องนะ ห้องนอน
ก็ให้ดูเป็นสเต็ปๆ ไปนะครับผมพี่น้อง เป็นในเชื่อมเสากั้นห้อง เราแข็งแรงเนาะ แข็งแรงมากมายครับผม ว่าเสากั้นนะครับเนาะ แล้ว
เดินไปดูอีกมุมหนึ่งครับ FC ร้อนก็ร้อน ข้างในก็เนี่ยครับ หน้าตาซีเรียสเข้าไปแล้ว มันร้อนครับ FC เดี๋ยวเทียบดิ ด้านหนึ่ง โอ้ โอ้ย โอ้ย ปวดตา ตรงหัวเสา ขึ้นข้าวไว้รอ
มาวางไว้ตรงนี้สิ มันไปไม่ได้ฝั่งนั้น
นี่ ยกนี่
4 นาที
นี่พี่ได้ปะ เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น
นะคะ เดี๋ยวไปยกนั่งร้านให้แอดไนก่อนนะพี่น้อง ยังไงก็มาให้กำลังใจกันด้วยนะคะ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC ที่น่ารักทุก